อะไรวะ วันนี้เพิ่งถึงบางอ้อ
ครับ
ว่าอ๋อมันมาจากพระโคตัวหนึ่งเนี่ยแหละ นะฮะก็คือมีนิทานปรัมปราที่เขามีการเล่ากันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะฮะเรื่องของพระนเรศวร นะครับที่เคยไปปราบละแวก แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยเขาบอกเขามีพระโคอยู่ตัวหนึ่งเขาก็ส่งพระโคออกมาสู้ในท้องพระโคเนี่ยก็จะมีพวกมังสาหารพวกอาหารต่างๆนานามีของดีมีเหล่าอารยธรรมมีความรู้ความสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในท้องพระโคเพราะเป็นโควิเศษปรากฏพอปล่อยมาเสร็จปุ๊บทางฝั่งพระนเรศวรก็ได้มีการปล่อยเป็นเหมือนโคพยนต์เหมือนเป็นหุ่นพยนต์เป็นเหมือนควายธนูเหมือนวัวธนูอย่างเงี้ย ส่งไปแล้วไปสู้ นะฮะปรากฏว่าเราเนี่ยชนะพอชนะเสร็จปุ๊บนเรศวรก็เลยเข้าไปตีโดยการที่ใช้ธนูเนี่ยใช้เงินเนี่ยผูกแล้วยิงเข้าไป
อ่า
พอยิงเข้าไปเสร็จปุ๊บเงินมันก็แตกกระจายในป่าไผ่เพราะป่าไผ่เองเนี่ยก็เป็นป่าที่กันพื้นที่ที่บอกว่าคนไทยจะบุกเข้าไปได้
ครับ อืม
ปรากฏว่าพอยิงเข้าไปเสร็จปุ๊บด้วยความที่กัมพูชายากจนคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้คนเนี่ย มาตัดป่าไผ่นั้นออกเพื่อที่จะไปหาเงินถางป่าไผ่ออกก็เลยทำให้นเรศวรเองเนี่ย เสด็จเข้าไปได้แล้วก็ไปตีละแวกออกมาได้พอตีเสร็จปุ๊บไม่ตีเปล่าชนะออกมาไม่ได้เอามือมาเปล่าแต่พระนเรศวรกลับเอาพระโคของเขาไปด้วย
อืม
ถูกไหมฮะนี่ผมฟังอาจารย์เล่ามา
ครับ
อันนี้คือประวัติศาสตร์ปนนิทาน
ทั้งหมด
อ่า
ปมนิทาน
ครับนี่คุณหนุ่มเพิ่งฟังเมื่อเบรกที่แล้วนี่นะทำไมพูดได้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ครับ
โอ้โห
ขนาดนี้
ผมชอบ
ผมยังอึ้งเลย
ฟังนิทาน
นี่อาจารย์ครบเป๊ะเลยนะ
<laughs> ผมยังอึ้งเลยครับ
เป๊ะหมดเลย ผม
ถูกไหมครับ
<laughs> ถูกครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าอยู่มาเนี่ยก็มีการเล่านิทานแบบนี้ปลูกฝังกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีนักวิชาการของทางเขมรคนหนึ่งเนี่ยได้มีการบอกว่าพระโคตัวนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกอยู่ในประเทศไทยแล้วอยู่ที่วัดพระแก้ว ถูกไหมฮะ
ครับ
ผมให้ดูพระโคที่เขาพูดถึงก่อน ขอดูพระโคตัวนั้นครับ
อ๋อมีภาพเหรอ
โอ้
โอ้ไวมาก
โหทีมงานเร็วมากครับ
นี่ครับ นี่คือพระโคตัวนั้นครับคุณผู้ชมครับ ที่เขาพูดถึงนี่คือเป็นต้นเหตุนี่เหมือนกันนะหนึ่งในต้นเหตุเหมือนกันอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยนะที่ปลูกฝังทำให้คนไทยเนี่ย เขมรเนี่ยมาเกลียดเรา เนี่ยคุณผู้ชม และคุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่เขาเคลมว่าพระโคที่อยู่วัดพระแก้วเนี่ย คือเป็นโคศักดิ์สิทธิ์ที่เขานักรักนักหนาเนี่ยมาอยู่ในวัดพระแก้วเนี่ยคือตัวไหนเป็นโคศักดิ์สิทธิ์เอ้าเปิดดูมา นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่คือบริเวณด้านหน้าวิหารวัดพระแก้วนะครับมีโคตัวนี้อยู่อุ้ยนี่นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่านี่เป็นของเขา เป็นพระโคตัวนี้นะอาจารย์เขาว่า
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเ
มีอีกตัวหนึ่ง
มีตัวด้วยใช่ไหมฮะ
ป็นประติมากรรมแบบฝรั่งครับแต่ว่า search ยากหน่อย
อันนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่ครับกำยำมาก
ทีมงานเราไปหาแต่อันนี้คือเราหาไม่ได้ตัวหนึ่งเขาบอกอันเนี้ย ตัวนี้ด้วย แล้วก็ยังมีตัวใหญ่อีกตัว เดี๋ยวไปหาทีมงานเราไปหาดู เนี่ยครับ เขาก็เลยบอกว่าอารยธรรมของเขาที่อยู่ในท้องพระโคเนี่ยมันเลยมาอยู่ในไทยหมดเลย
ครับ
สิ่งต่างๆที่ไทยเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ ก็เป็นเพราะว่าเราเอาพระโคของเขามาแล้วก็เอาวิวัฒนาการต่างๆที่อยู่ท้องพระโคเขามาใช้หมด
ใช่ครับ มีแม้กระทั่งงานวิชาการรองรับนะครับเพราะว่า ผมเรียนจบสาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาโทนะครับหลักสูตรนานาชาติแล้วก็มีเพื่อนเขมรอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเป็นรุ่นเดียวกันเขาก็ทำวิจัยทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเรื่องพระโคพระแก้วเลยครับ
ครับ
ครับ
นะครับก็มีเรื่องการตีความของคนกัมพูชาว่าทำไมเกลียดชังคนไทยหรือสยามก็ด้วยเหตุเนี้ยที่พี่หนุ่มเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับ